รับรองได้เลยว่าถ้ากุ้งเต้นมาดูโชว์ของเราอ่ะอาจจะทำให้กุ้งเต้นเคลิ้มกว่าที่ร้านนั้นก็ได้
ก็พิสูจน์ดิว่ามันคุ้มค่าที่จะไป
คราวนี้จะเปิดบาร์ขายผู้ชายเนาะ
ปังแน่นอนแม่ไม่ต้องห่วงเลย
เจ๊เชื่อผมดิความเซ็กซี่ของผู้ชายเนี่ยมันยังขายได้ มันจะทำให้เจ๊อะรวย มีเงินเป็นกอบเป็นกำ
ฉันจะเปิดร้านใหม่แล้วรันกิจการเอง
MAMA GOGO เนี่ยเป็นเชือก อันสุดท้ายแล้วที่จะดึงเขาขึ้นมาจากการติดหนี้ของเขาชีวิตย่ำแย่ของเขาและสามารถเห็นแสงสว่างว่าเขาอาจจะกลับไป rich เหมือนเดิมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นความฝันของคนปกติทุกคนที่ เราก็อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ครั้งแรกเลยที่มาถ่ายที่เนี่ย แล้วออดิชั่นน้องๆเข้ามา ถามทุกคนว่าโช อันเนี้ยเวลาแบบพวกน้องผู้ชายเขาแบบว่าถอดเสื้อ ไอเจแอนนี่เนี่ยมันมันมีแบบอาการไหมมันก็เป็นผู้หญิงเนาะใช่ปะต่อให้เราเป็นเจ้าของบาร์เราก็เป็นผู้หญิงอะเราเรามีอาการไหมเราแสดงอาการไหมแบบ วิแบบเขินตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่เราไม่แสดงอาการเลยนี่คือธุรกิจเราแบบโฟกัสมากก็ไม่ได้สนใจแบบ ความแบบเซ็กซี่ของน้องๆนะเพียงแค่สนใจว่าเซ็กซี่ยังไม่พอเดี๋ยวแขกไม่สะดุ้งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เก่ง ก็ต้อง train ไง และเนี่ยก็คือเหตุผล ที่ฉันจะเอาตัวพ่อที่เป็น master ทางด้านการเต้นและเคลื่อนไหวร่างกาย เพื่อทำให้สาวๆรู้สึก
เจ๊ครับ ใครอะครับที่มันจะเป็นตัวพ่อได้ขนาดนั้น รับบทเป็นกายหยูครับหรือว่าจะมีชื่อ stage name ชื่อว่า Cash ครับ Cash ที่แปลว่าเงินกายหยูเป็นเด็กนครศรีธรรมราชครับอายุประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เป็นเด็กควงไฟมาก่อนแต่ก็ หาโอกาสที่นู่นไม่ได้เพราะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็เลยแบบก็เลยตัดสินใจมาขายกางเกงยีนอยู่ที่กรุงเทพแถวหน้าราม พี่ครับพี่เบาเป็นคนใต้ไหมเนี่ย ดูดู ดูกางเกงยีนหัวไหมพี่พี่เบาคุณคุณน้องคุณนุ่นน้องไอ้ที่ ด้วยว่ากายอยู่เนี่ยมันสูงผิวแทนหุ่นดีมันก็จะเป็นขายแบบเจ๊แอนนี่ก็จะพาไปขายแนวเซ็กซี่ เน้นเต้นเน้นเป็นแบบโชว์อะไรแบบนี้ไปเลย
เต้นไปเรื่อยๆสนุกสนาน
ไม่ค่อยอายเพราะว่าเราโตมากับสังคมแบบโรงเรียนอินเตอร์อะไรเงี้ยการถอดเสื้อหรือว่าการแบบไปนู่นนี่นั่นมันเป็นเรื่องปกติเราไม่ค่อยอายแต่เรื่องเนี้ยอาย แบบมันมีมันมีนิดนึงอ่ะที่แบบ เอาจริงเหรอวะเออแบบ อ่ะ ไว้ใจอ่ะไว้ใจกองนี้ไว้ใจผู้กำกับไว้ใจทุกคนก็เลยแบบอ่ะ หมดหมดตักเลย แล้วพอมาดูก็แบบ อืม